สวัสดีครับวันนี้นะผมจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงนะของมะละกอเตี้ยชุมแพที่ผมได้ปลูก2 อาทิตย์กว่าๆแล้วผมจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงนะที่ผมนี่ครับผมมาดูเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับต้นมันตั้งตรงเห็นไหม นี่ครับโค้งตั้งตรง ถ้าปลูกลักษณะนี้นะต้นจะเตี้ยลูกจะดกเนี่ยมาดูครับ เห็นไหมต้นใหญ่ๆเลย นี่ครับต้นใหญ่ๆ มาถ้าปลูกลักษณะนี้นะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะเราต้องยกโคกหาดินเอาดินมากองให้มันเป็นโคกแล้วก็เราค่อยปลูกนะถ้าปลูกพื้นเรียบๆยังไงก็ไม่รอดถ้าปลูกหน้าฝนนะเนี่ยต้นสวยๆเตี้ยๆเลยครับผม ถ้าเราจะปลูกมะละกอช่วงเข้าหน้าฝนนะมะละกอเนี่ยมะละกอทุกสายพันธุ์นั่นแหละผมแนะนำคือคุณต้องยกโคกเอาดินเข้ามากองไว้เพื่อให้รากมันหนีน้ำแล้วคุณจะปลูกมะละกอหน้าฝนได้นะแต่ถ้าคุณแบบปลูกเรียบๆการันตีได้เลยครับ มันจะเปอร์เซ็นต์รอดมันจะน้อยแต่ถ้าปลูกลักษณะนี้นะเปอร์เซ็นต์รอดนะผมว่าแทบทุกต้นเห็นไหมผมปลูกนะมาดู ยังไม่มีต้นไหนตุยเลยนะแล้วมีแต่แบบ ต้นที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยคุณมาดูครับผม นี่ครับผม มาดูเห็นไหมต้นนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมครับเห็นไหมโค้งโค้งขึ้นมา เนี่ย เพราะว่า มะละกออ่ะมันจะรากมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วมันจะไม่ค่อยชอบน้ำขังเนี่ยถ้าน้ำขังนี่ใบมันนะเริ่มเหลืองเริ่มหล่นแต่นี่ข้อดีของการยกโคกก็ จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมนะ ก็ถือว่าพัฒนาการค่อนข้างที่จะดี ไม่มีต้นไหนตุยเลยสำหรับ มะละกอเตี้ยชุมแพนะครับมาดูอีกเป็นสวนที่ผมปลูกเงาะนะแล้วผมลงมะละกอด้วยก็สวยๆอย่างนี้เลยเขียว เขียวมากเลย อันนี้คือผมปลูกได้ประมาณ15-16 วันนี่แหละครับก็ถือว่าโตเร็วมะละกอเตี้ยชุมแพโตเร็วมากๆเลย พี่ๆท่านไหนนะสนใจต้นพันธุ์นะ ถ้าใครสนใจต้นพันธุ์นะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้นะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอยากปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพนะมะละกอเตี้ยชุมแพนี่ มันค่อนข้างหายากนะ มันมีเป็นบางถิ่นเป็นบางจังหวัดนะไม่ได้มีทุกๆจังหวัดนะ คนที่เขาเพาะผมโชคดีหน่อยที่ใกล้กับแหล่งที่เขาเพาะครับผมมาดูอีกสาเหตุที่ต้นมันตั้งตรงนะครับมันมีสาเหตุนะเพราะว่ามันต้นมันจะโค้งหาแสง ที่ ต้นมันตั้งตรง มันจะคล้ายๆต้น มะพร้าวนี่ก็ปลูกเอียงเหมือนกันนะ แล้วต้นมันจะเริ่มตั้งตรงไปเรื่อยๆมะพร้าว คล้ายๆกันเลยใช้หลักการเดียวกันปลูกมะพร้าวกับปลูกมะละกอแค่ปลูกมะพร้าวไม่ได้ยกโคกขึ้นมาเฉยๆแต่ปลูกมะละกอเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับจำเป็นต้องยกโคกนะถ้าปลูกช่วงหน้าฝนนะ ถ้าปลูก ช่วง แล้งมาหาฝนอ่ะคุณไม่ต้องยกโคกก็ได้แต่เพื่อความปลอดภัยนะ ผมว่ายกโคกอ่ะดีสุด นี่ครับ โตๆสวยๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ